ด่วนที่สุดครับคุณผู้ฟัง วินาทีต่อจากนี้ขอให้คุณวางทุกอย่างลงก่อน แล้วมาฟังเรื่องนี้กัน เพราะที่ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว มันไม่ใช่แค่การปะทะกันแล้ว แต่มันคือวิกฤตความมั่นคงระดับชาติที่กำลังปะทุขึ้น เรื่องจริงที่เกิดขึ้นวันนี้ที่คุณต้องรู้ให้ทันเกม อ่าคุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันเริ่มมาจากจุดเล็ก ๆ แต่ตอนนี้มันกำลังลุกลามใหญ่โต คือตรงพื้นที่พิพาททับซ้อนที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ย ทางฝ่ายไทยเราก็เข้าไปทำตามหน้าที่ปกติครับ คือการวางแนวรั้วลวดหนาม เพื่อป้องกันอธิปไตย ป้องกันการรุกล้ำ ซึ่งมันก็เป็นไปตามข้อตกลง แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าแค่การกั้นรั้วของเราจะกลายเป็นชนวนเหตุให้เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เรื่องมันมาปะทุหนักๆเอาก็เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง อยู่ดีๆ ก็มีกลุ่มมวลชนชาวกัมพูชาบุกเข้ามาเลยครับ มารื้อมาดึงมาทำลายแนวรั้วลวดหนามของไทย แล้วที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรคุณผู้ฟังรู้ไหม คือเบื้องหลังมวลชนพวกนั้นน่ะ มีทหารกัมพูชายืนคุมเชิงอยู่ มันหมายความว่ายังไงครับ นี่มันไม่ใช่การกระทำของชาวบ้านธรรมดาแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน หรือที่เราเรียกกันว่าขอฟอของไทยก็ต้องเข้าระงับเหตุ เรื่องมันก็เลยบานปลาย มีการใช้ทั้งแก๊สน้ำตา มีการใช้กระสุนยาง เพื่อผลักดันกลุ่มคนเหล่านั้นออกไป ซึ่งก็ทำให้มีคนเจ็บทั้งสองฝั่ง แล้วภาพพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่ฝ่ายโน้นเขาต้องการ พอมาถึงวันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน โอ้โห สถานการณ์มันพีคขึ้นไปอีกระดับเลยครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางกองทัพภาคที่ หนึ่ง โดยโฆษกของทัพภาคที่ หนึ่ง คือพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์ท่านออกมาแถลงข่าวแบบชัดถ้อยชัดคำไม่มีอ้อมค้อม ท่านประณามผู้นำกัมพูชาเลยนะครับว่ากำลังใช้เด็กใช้ผู้หญิงมาเป็นโล่มนุษย์ แล้วก็กำลังสร้างละครฉากใหญ่ เพื่อยั่วยุและบิดเบือนข่าวไปทั่วโลกว่าทหารไทยทำร้ายประชาชน <laughs> คำว่าละครนี่มันเจ็บจริง ๆ นะคุณผู้ฟัง มันคือการบอกว่าเรารู้ทันนะ เราไม่หลงกลเกมตื้นๆแบบนี้หรอก แล้วเรื่องนี้มันก็ร้อนไปถึงท่านนายกของเราคุณอนุทินชาญวีรกูล ท่านก็ออกมาพูดชัดเจนเหมือนกันครับว่า มอบอำนาจการตัดสินใจให้ฝ่ายทหารในพื้นที่เต็มที่ เพราะมันเป็นพื้นที่กฎอัยการศึก ใครมารุกล้ำอธิปไตย ใครมาสร้างความไม่สงบจัดการได้เลย ส่วนที่นายกฮุนมาเนตของกัมพูชารีบส่งหนังสือไปฟ้องผู้นำทั่วโลกนั่นแหละครับ ท่านนายกเราบอกว่าไม่สนใจ เพราะเรากำลังปกป้องบ้านของเรา คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณได้เห็นภาพข่าวล่าสุดตอนนี้ คุณจะเห็นเลยว่ากองทัพไทยกับตำรวจขอฟอเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่แบบแน่นเอียด มีการเตรียมกำลังเสริมจากทั้งชลบุรี ระยองเข้าไป standby รอแล้ว นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ครั้งนี้เราไม่เล่นด้วยแล้วนะ ถ้าบุกเข้ามาอีก ถ้ามารื้อรั้วอีก ไม่ใช่แค่ผลักดันแล้วนะครับ แต่จะจับกุมดำเนินคดีทันที
โอ้ย แล้วที่มันพีคไปกว่านั้น คือมันไม่ใช่แค่การปะทะภาคพื้นดินแล้วนะคุณผู้ฟัง ล่าสุดทางกองทัพภาคที่ สองแถลงว่าตรวจพบโดรนของฝ่ายกัมพูชา บินเข้ามาสอดแนมในพื้นที่สำคัญสำคัญของเราหลายจุดเลย โดยเฉพาะใกล้ๆค่ายทหาร แล้วก็วนเวียนอยู่แถวปราสาทพระวิหารอีก นับรวมๆกันได้มากกว่า ยี่สิบ ลำ ฮะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่มันคือการจงใจสอดแนมและยั่วยุทางทหารกันชัดๆ อืม เรื่องราวมันกำลังเข้มข้นขึ้นทุกนาทีเลยนะครับ ผมจะเกาะติดสถานการณ์นี้แบบไม่ให้คลาดสายตาเลย แล้วถ้ามีอะไรด่วนๆเข้ามา ผมจะรีบอัปเดตให้คุณผู้ฟังทันที เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับคุณผู้ฟัง ว่าไอ้เกมการละครที่ผมพูดถึงเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงทำไมกองทัพเราถึงมองว่ามันคือละคร แล้วเราจะรับมือกับมันยังไง คุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะ ยุทธศาสตร์ที่กัมพูชาใช้อยู่ตอนนี้น่ะในทางทหารเขาเรียกว่าการใช้ Human Shield หรือโล่มนุษย์ โอ้ ฟังดูรุนแรงนะ แต่มันคือเรื่องจริง คือการจงใจไม่ใช้ทหารเข้ามาปะทะกับเราตรงๆ แต่กลับผลักดันพลเรือน ซึ่งมีทั้งผู้หญิง เด็ก และบางทีก็มีพระสงฆ์ปนมาด้วย ให้มาอยู่แนวหน้าสุด เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อสร้างภาพไงครับ ว่าถ้าทหารไทยตอบโต้กลับไป ภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกก็คือ ทหารไทยทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ เป็นไงล่ะครับ เจ็บแสบไหมล่ะเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้ แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะพอเกิดการกระทบกระทั่งกันปุ๊บ สิ่งที่ตามมาทันทีคือสงครามข่าวสาร หรือที่เรียกว่า information warfare สื่อของฝั่งกัมพูชา รวมถึงรัฐบาลของเขา จะรีบประโคมข่าวทันทีเลยครับว่า ไทยใช้กระสุนจริง ไทยรังแกประชาชนมือเปล่า แล้วก็รีบทำหนังสือส่งไปฟ้องผู้นำอาเซียน ผู้นำโลกแหละเล่นใหญ่เล่นโตไปเลย นี่แหละครับคือเป้าหมายของเขา คือการสร้างความชอบธรรมจอมปลอมให้กับตัวเอง แล้วก็ใช้เวทีโลกมากดดันประเทศไทยของเรา แต่คุณผู้ฟังครับ ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะท่าทีของกองทัพไทยเรามันชัดเจนมาก ว่าเรารู้ทันและเราไม่หลงกลคำแถลงของโฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งที่บอกว่าเราไม่หลงกลละครฉากใหญ่ และเลิกยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงได้แล้ว โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การแถลงข่าวธรรมดานะครับ แต่มันคือการตบหน้ากลางสี่แยกเลย เป็นการตอบโต้ทาง พี อาร์ ที่เฉียบคมมาก คือการประกาศให้โลกรู้ว่า เราเห็นนะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณผู้ฟังเห็นวิธีที่กองทัพเราจัดการสถานการณ์ไหมครับ ท่านแยกทหารออกจากมวลชนอย่างชัดเจน ท่านใช้ตำรวจขอฟอซึ่งเป็นหน่วยที่ฝึกมาเพื่อควบคุมฝูงชนโดยเฉพาะ เข้าไปรับมือกับม็อบ นี่คือการปฏิบัติตามหลักสากลเป๊ะๆ แล้วท่านก็ประกาศจุดยืนเลยว่า ทหารจะสู้กับทหาร เป็นการตัดเกมที่กัมพูชาพยายามจะสร้างภาพว่าทหารไทยรบกับประชาชนทิ้งไปเลย และที่สำคัญที่สุด สัญญาณที่ดังและชัดที่สุดก็คือ การประกาศว่าเราจะไม่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกต่อไป คำนี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะคุณผู้ฟัง มันคือการบอกว่าที่ผ่านมาเราอดทน เราใช้สันติวิธี เราพยายามเจรจามาตลอด แต่ถ้าคุณยังใช้ไม้นี้ยังคงยั่วยุไม่เลิก ความอดทนมันก็มีขีดจำกัด การประกาศว่าจะใช้กฎหมายสูงสุด จะจับกุมทันทีที่รุกล้ำ นี่คือขีดเส้นใต้ที่ชัดเจนว่า อย่าล้ำเส้นนี้เข้ามาอีก
ณเวลานี้ที่คุณผู้ฟังกำลังฟังผมอยู่ ทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังกันอย่างหนาแน่น บรรยากาศยังคงตึงเครียด ยังไม่มีการเจรจาในระดับสูง แต่ก็มีการยื่นหนังสือผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดไปแล้ว และก็มีกำหนดการว่าจะมีการประชุม อาร์ บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคในสัปดาห์หน้า ซึ่งเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่า มันจะเป็นการประชุมเพื่อคลี่คลายสถานการณ์จริง ๆ หรือเป็นแค่การซื้อเวลาของฝ่ายโน้น ส่วนประเด็นเรื่องการปิดสื่อ ณ ตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งเป็นทางการนะครับ แต่มีการจำกัดพื้นที่การทำงานของนักข่าว ซึ่งก็เข้าใจได้เพื่อความปลอดภัยของพี่ๆนักข่าวเอง และเพื่อป้องกันความลับทางยุทธวิธี โดยกองทัพจะเป็นผู้ให้ข้อมูลหลักผ่านการแถลงข่าว เพื่อควบคุมทิศทางข่าวสารไม่ให้ถูกบิดเบือน ซึ่งในภาวะสงครามข่าวสารแบบนี้ ผมว่ามันจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะย้ำกับคุณผู้ฟังทุกคนว่า สถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วในวันนี้ มันคือบทพิสูจน์สำคัญของอธิปไตยชาติไทยเรา มันเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อน และน่าเศร้าที่ใช้ประชาชนมาเป็นเครื่องมือ สิ่งที่เราคนไทยทำได้ดีที่สุดตอนนี้ คือการติดตามข่าวสารอย่างมีสติ รับข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของทางราชการ อย่าไปหลงเชื่อ fake news หรือคำยั่วยุใด ๆ และที่สำคัญที่สุด คือการส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและฝ่ายปกครองทุกคน ที่กำลังยืนหยัดทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินของเราอย่างเต็มกำลังความสามารถอยู่ที่ชายแดน เราจะเกาะติดสถานการณ์นี้กันต่อไปครับ แล้วนำบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกที่สุดมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ